ระหว่างหัวใจห้องบนและห้องล่างจะมีลิ้นหัวใจนะครับ และระหว่างหัวใจห้องล่างกับหลอดเลือดใหญ่ก็จะมีลิ้นหัวใจเหมือนกัน ระหว่างหัวใจห้องซ้ายบนกับซ้ายล่างจะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าไมตรัลครับ ระหว่างหัวใจห้องซ้ายล่างกับหลอดเลือดแดงใหญ่จะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าเอออติก ระหว่างหัวใจห้องขวาบนกับหัวใจห้องขวาล่างจะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าไตรคัสปิดครับ และระหว่างหัวใจห้องขวาล่างกับหลอดเลือดดำใหญ่จะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าพัลโมนิกครับ แล้วลิ้นหัวใจมีไว้ทำไม ลิ้นหัวใจมันเหมือนประตูครับ ประตูก็คือถ้าเราอยากจะออกจากประตูเนี่ยมันจะต้องเปิดให้กว้างให้เราออกได้สะดวก แล้วเมื่อเราออกไปแล้วเนี่ยประตูจะต้องปิดนะครับ ปิดให้สนิท ลิ้นหัวใจถ้าเลือดอยากเดินผ่าน ลิ้นหัวใจจะต้องเปิดให้กว้างครับ เพื่อให้เลือดผ่านได้สะดวก แล้วเมื่อเลือดผ่านออกไปแล้ว ลิ้นหัวใจก็ปิดให้สนิทครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดที่ผ่านไปแล้วเนี่ยย้อนกลับเข้ามา ถ้าลิ้นหัวใจเปิดได้ไม่กว้าง กว้างได้น้อยกว่าปกติ เราจะเรียกว่าลิ้นหัวใจตีบนะครับ แล้วถ้าลิ้นหัวใจปิดไม่สนิททำให้เลือดย้อนกลับมาได้ เราจะเรียกว่าลิ้นหัวใจรั่วครับ